บรรยากาศบริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วก่อนการเปิดด่านฝั่งกัมพูชาในเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 23 มิถุนายนนะคะว่ามีความตึงเครียดผิดปกติค่ะโดยปกติจะมีแรงงานกัมพูชาจำนวนมากนะคะขี่รถจักรยานยนต์รถพ่วงข้างแล้วก็รถชาลีค่ะมารอข้ามแดนเข้ามาทำงานในตลาดโรงเกลือแต่ว่าเช้าวันนี้ภาพดังกล่าวกลับหายไปอย่างสิ้นเชิงค่ะหลังทางฝั่งไทยได้ยกระดับตอบโต้ค่ะต่อมาตรการของกัมพูชานะคะที่ประกาศงดรับน้ำมันและก็ก๊าซจากไทยค่ะกองกำลังบูรพาได้กำหนดมาตรการควบคุมพื้นที่เพิ่มเติมนะคะเพื่อรักษาความปลอดภัยสูงสุดบริเวณพื้นที่ชายแดนค่ะแล้วก็การป้องกันลักลอบกระทำผิดกฎหมายต่างๆโดยไม่อนุญาตให้รถเข็นคนเดินหรือว่าตั้งแต่2ล้อขึ้นไปค่ะรถจักรยานยนต์ที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนราชอาณาจักรกัมพูชาแล้วก็รถจักรยานยนต์ดัดแปลงทุกประเภทของกัมพูชาเข้ามาในราชอาณาจักรไทยค่ะบริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาบ้านหนองเอียนสตึงบทจุดผ่านแดนถาวรบ้านเขาดินจุดผ่อนปลนการค้าบ้านตาพระยาค่ะแล้วก็จุดผ่อนปลนการค้าบ้านหนองปรือโดยให้หน่วยที่รับผิดชอบบังคับใช้มาตรการดังกล่าวตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายนเวลา 5:00 นเป็นต้นไปนะคะจนกว่ากองกำลังบูรพาจะเปลี่ยนแปลงค่ะโดยหลังประตูด่านฝั่งกัมพูชาเปิดนะคะเจ้าหน้าที่ไทยได้หยุดยานพาหนะที่พยายามจะข้ามแดนไปทันทีค่ะท่ามกลางความมึนงงของแรงงานกัมพูชาหลายรายนะคะเจ้าหน้าที่ฝั่งกัมพูชาค่ะได้เข้ามาเจรจาอ้างนะคะว่าไม่ทราบล่วงหน้าว่าฝั่งไทยจะบังคับใช้มาตรการเข้มข้นถึงขั้นนี้ค่ะขณะที่แรงงานบางคนแสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจนนะคะโดยระบุค่ะว่าจำเป็นต้องนำรถเข้ามาดำเนินการด้านเอกสารกับศุลกากรมิฉะนั้นจะเสียค่าปรับได้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะการเจรจาระดับหน่วยปฏิบัติการระหว่างไทยและกัมพูชาค่ะได้ดำเนินไปด้วยดีโดยทั้งสองฝ่ายนะคะได้จับมือกันย้ำจุดยืนให้แรงงานกัมพูชาเข้าใจตรงกันนะคะว่ารถจักรยานยนต์รถพ่วงข้างและรถเข็นค่ะข้ามแดนไม่ได้แต่ว่าสามารถจอดไว้ฝั่งกัมพูชาและเดินผ่านช่องคนเดินเข้าสู่ฝั่งไทยได้ตามปกติค่ะสถานการณ์ในช่วงสายนะคะเริ่มคลี่คลายแต่ยังคงอยู่ภายใต้สายตาแล้วก็มาตรการการควบคุมเข้มข้นของเจ้าหน้าที่ทั้งสองประเทศโดยยังไม่มีการประกาศผ่อนปลนหรือว่ากำหนดระยะเวลาของมาตรการนี้แต่อย่างใดค่ะ